อ่ะทำแบบนี้ก็ได้ย่อเข่า
เราไปบวชกันเลย
อย่างเงี้ยเหรอหมุนหมุนไม่เอาไปคนข้างหลังทำแบบนี้แหละดีแล้วเราทำแบบนี้เอาอะไร เกี่ยวกับอะไรประมาณ แย่ไปเอาเลย
กูสอนกูสอนแต่กูนิดหน่อยอะไรจะมามันม่วน
เอาบอกพี่ทำ เออทำ
มาเลยมาเลยเอาเลย
พี่
มามา
ให้พี่ทำอีกพี่ก็ทำตามเออใครเป็นนั้นแหละจริงแล้วเออพี่จะเต้นตามจริงนะคะพี่บอกพี่ทำไง
มืดเนาะ
เอาทีกันพี่จะเต้นเลย
จะมามันม่วน คนจะเต้นก้อนหมู่
เอาอย่างนั้นจริงเหรอปิ้ง เอ๊ะเต้นจังไหนปิ้งเขาเต้นบ่ปิด
ไปคล้องถมหันเห็นบ้านล่มหันยืนเต้นก่อน ให้เพลงเขาจบจังยางได้ ว้ายอมมัน
ใจมันเนาะ
อ่า
กูเอานี่ไปหาน้ำเอาแต่อยู่รถเฮมันกูว่า
เออ
โอ้ยลูกกูอยู่ไสมึงไปหารถหน้ารถเฮมันลูกมึง แม่นี่บ่ได้เต้นดอกลูกเต้นก่อน
เออเออ
<laughs>
จังสวยดีตั้งดอกวัดวัด เอ็ดจังสี่เอ็ดจังโย ว่าบ่ได้บ่ได้
อย่าไปสู้นอย่าไปสู้นเพิ่นสิเต้นเอง
เอ็ดตามน้อง ทำยังไงอ่ะน้องทำเนี้ยมันได้อยู่
เออมีแต่ผู้เต้นงามๆเนาะ ผู้ใดสอนน่ะ
เอวจะเด้งเอวจะเด้งเอวจะเด้งหน่อย ขอเอวจะเด้งหนึ่ง เอวจะเด้งหนึ่ง
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เออขี้มากเออขี้มเนี่ยป้าเต้นเนาะ
เออโยกตามจะรู้นะว่ามันเต้น
ก็เป็นของมันได้
โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้อง ปิง
<laughs> ยกนิ้ว
ตัน
ลุกบ่
นี่ ใส่บนมันมีแต่วันน้อยๆ
เอาแม่เอาแม่
จะโจทย์ เขาโจทย์ห้าร้อย มีสตางค์
อ๋อ